จริงๆก็คิดอยู่นานนะคะว่าจะลงคลิปนี้ดีไหม เพราะว่าโดยปกติแล้วเนี่ยซ้อจะไม่ค่อยรับคนเข้าสาขาหลักนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าซ้อเนี่ยเป็นหัวแคลนสาขาหลักเองนะคะ แล้วก็ค่อนข้างจะเสียความรู้สึกกับการที่มีเด็กออกแคลน ก็เลยเลือกที่จะไม่รับคนเพราะว่าไม่อยากเสียใจนะคะ แต่พอตื่นมาเห็นทัวร์เป็นแบบนี้นะคะคำถามเดียวในจิตใจพี่คือเหลือไว้ทำไม2แต้มเนี่ยเหลือไว้ทำไม ใช้โอกาสนี้เลยแล้วกันนะคะ เปิดรับคนเข้าแคลน KG สาขาหลักนะคะ สาขานี้ test นะคะ ผู้ชาย 5 หัวผู้หญิง 2 หัวนะคะ ไม่จำกัดอายุเพราะความเก่งไม่ได้จำกัดที่อายุ แต่ต้องรู้เรื่องและทำทัวร์ได้นะคะ ใครสนใจกดดาวน์โหลดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ ดาวน์โหลดแล้วกดติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วก็ทักเข้ามาในแอปไดโนเสาร์ค้นหาพี่ด้วย ID พันอะไรไทหยาง ทักเข้ามาในแชทนะคะว่ามา test สาขาหลัก ทักเข้ามาแล้วรอการตอบกลับของพี่นะคะ เดี๋ยวพี่จะส่งรักษาการไป test ให้ ส่วนน้องโอโดคนอื่นนะคะ ที่ไม่สะดวก test นะคะ ก็ทักเข้ามาในแชทค่ะว่าหนูมาขอเข้าสาขา 2 3 4 5 6 7 8 นะคะ แคลนมีหลายสาขาค่ะ ไม่ต้องกังวล เอาแค่ว่าคุณเข้าใจกฎของ KG อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวได้ทำตามกฎเคารพรุ่นพี่ เท่านี้คุณก็เป็น KG ได้แล้ว